สวัสดีครับพี่น้องคนนั้นเมืองไทยครับ วันนี้มาพบกันนะครับในนัดพิเศษนะครับวันนี้เรา จะเป็นนัด specialist นะครับเพราะว่า วันนี้จะเปิดโปงเม่นดำนะครับ มือขวามิยาบินะครับนะวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เม่นดำล้วนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพ่วงนะ เรื่องสวด้วยนะครับนะที่ นะครับทางเรายืนยันนะครับว่าพร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาลนะครับนะ ก็ เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า มิยาบิเนี่ยนะครับ เป็นศูนย์รวมของนักสืบ นะ ที่ เป็นผู้ทรงอิทธิพล นะครับของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับที่มีอักษรย่อสอเสือนะ โดยมีเม่นดำเป็นมือขวา นะครับเม่นดำนี่นะครับ มีประวัตินะครับอ่า มาอย่างยาวนาน นะครับ ในการที่ ทำธุรกิจนะครับ พูดง่ายว่าเป็นตำรวจสีเทานะ เป็นตำรวจสีเทาที่มีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับมียศในขณะนี้คือพลตำรวจตรีนะ เป็นยศพลตำรวจตรีพี่น้องประชาชนจำให้ดีนะครับ เม่นดำนี่คือ นะครับมียศพลตำรวจตรีนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วเนี่ย เม่นดำเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการร้องขอให้ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับคนหนึ่ง มาพูดคุยกับผมเพื่อไม่ให้ผมเนี่ยนะ นะ เปิดโปงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเขาเนี่ยนะครับ ในอดีตที่มีการไปตบทรัพย์นะ ตบทรัพย์เจ้าของพนันออนไลน์ในพื้นที่ของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือที่เรียกว่ามาเฟียแปดแปดแปดนะ มาเฟียแปดแปดแปดเนี่ยนะครับเป็นเด็กหนุ่มนะครับที่เป็นเจ้าของผับอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีการถูกจับพนันออนไลน์ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งมีข่าวดัง ทั่วเมืองนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ ก็ผลปรากฏว่า นะครับผลปรากฏว่าเม่นดำเนี่ยนะครับ ก็ไปตบทรัพย์นะ เจ้าของมาเฟียแปดแปดแปดที่ปัจจุบันเนี่ย นะครับเสียชีวิตไปแล้วนะจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับ นะก็เม่นดำก็ได้มาห้าสิบล้านบาท พี่น้องประชาชนครับ เม่นดำเนี่ยมีบ้านราคาไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบล้านบาท ขับรถสปอร์ตหรูเนี่ยนะครับคันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาทนะ มีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะ โดยได้มาจากนะครับ เครือข่ายของมิยาบินะครับนะเครือข่ายของมิยาบินะครับ นะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ประมาณวันพุธนะครับนะ แม่นดำเนี่ย ก็เป็นรายชื่อหนึ่งในที่เราเปิดไปนะครับ ที่วันแรกที่มีการเปิดป้ายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะแม่นดำก็เป็นหนึ่งนะครับที่อยู่ในระดับนายพลที่ถูกเราแขวนป้ายว่าเป็นตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ของประเทศไทยนะก็เป็นหนึ่งในเว็บนะครับ นะรายใหญ่ของประเทศไทยนะ ซึ่งถือว่าเป็นมือขวาของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอักษรย่อสอเสือนะ แม่นดำคนเนี้ยนะครับนะก็ได้มาหาผมอีกแหละอีกรอบหนึ่ง นะมีการมาหาผมอีกรอบหนึ่ง พูดง่ายว่า เรียกว่า นะ มาขอ ความเมตตานะ ไม่ให้แฉนะ ไม่ให้แฉเรื่องของนะ ความอัปยศของแม่นดำในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเป็นวงกว้างในเรื่องของเครือข่ายพนันออนไลน์พูดง่ายว่าเป็นมือหนักในการเก็บสวยในการเก็บธุรกิจคนจีนสีเทาดำนะทั่วนะครับเขาเรียกว่าทั่วประเทศไทย แม่นดำเนี่ยนะครับเพราะมีตำแหน่งนะมีตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่ที่นะครับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับแม่นดำคนปัจจุบันเนี่ยนะมีสำนักงานอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอาศัยความเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสามารถนะครับจับกุมสามารถดำเนินการกับใครก็ได้ในนักไอ้เขาเรียกว่าเป็นนะพวกคนจีนหรือคนต่างชาติใดๆก็ได้นะครับที่ทำธุรกิจสีเทาหรือนะครับ สีเทาดำอะไรเงี้ยนะครับเมื่อไปดำจับมาแล้วเนี่ยนะครับก็เอามารีดตบทรัพย์นะโดยยุทธการของมิยาบินะครับนะโดยเป็นเครือข่ายของมิยาบินะครับ นะ เมื่อสองสามวันเนี่ยมาหาผมนะแล้วก็ มีการพูดคุยกัน ผมก็ได้มีการเล่าถึงเรื่อง เจ็ดคดีของคดีแตงโมนะครับเจ็ดคดีของคดีแตงโมว่าผมได้มีการถูกดำเนินคดีที่ไหนบ้างนะให้กับแม่นดำฟัง ก็มีคดีที่สน.ประชาชื่นสามคดี คดีสน.พหลโยธินสองคดี มีคดีที่สภ.เมืองนนทบุรีหนึ่งคดี นะแล้วก็ มีที่สน.ลุมพินีอีกหนึ่งคดีรวมแล้วทั้งหมดเจ็ดคดีนะครับ นะเจ็ดคดีนะ ที่ เราโดนจากการกระทำของเรื่องแตงโม นะครับซึ่ง คดีเนี้ยเราถูกตำรวจนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี นะครับ นะ หกคดีเนี่ยถูกแจ้งโดย ชุดดังกล่าวนะครับอีกหนึ่งคดีเนี่ยเป็นของนะทนายตั้มแจ้งความผมที่สน.ลุมพินี ปีกว่าแล้วเกือบสองปีแล้วนะเพิ่งรื้อมาทำกันใหม่ หลังจากที่มีใบสั่งมาจากนะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอักษรย่อสอเสือนะให้ดำเนินคดีผมนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสองนะไม่ว่าจะเป็นสน.ประชาชื่น อ๋อสน.ประชาชื่น สนประชาเดี๋ยวนะครับคดีแตงโมเนี่ยมีสนประชาชื่นสามคดี มีคดีที่สนพหลโยธินสองคดีมีสนโคกคามหนึ่งคดี นะแล้วก็ มีอีกหนึ่งคดีคือที่สน ไอสภเมืองนนทบุรีส่วนสน ลุมพินีนี่เป็นของตั้มไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคดีแตงโมนะ ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเจ็ดคดีนะครับนะ ขณะนี้นะครับที่เขาแจ้งความผมเนี่ยนะก็เป็นข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน นะครับแล้วก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยเป็นคดีอาญาส่วนตัวนะครับที่สามารถยอมฟังมันได้แต่คดีนะครับดูหมิ่นเจ้าพนักงานเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมฟังกันได้ต้องไปสู้กันในชั้น อัยการหรือนะครับในชั้นศาลอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งขณะนี้ คดีของสภ.เมืองนนทบุรีอยู่ที่อัยการนนทบุรีนะครับซึ่งอยู่ระหว่างเราร้องขอความเป็นธรรมนะครับนะเนื่องจากว่าทาง คดีเนี้ยนะครับทั้งเจ็ดคดีเนี้ย ถูกเราฟ้องอยู่ที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางจำนวนสี่สิบแปดคนก็คือตำรวจถูกเราฟ้องสี่สิบแปดคนในคดีทั้งหมดเจ็ดคดีที่ผ่านมานะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าคดีทั้งหมดเนี่ยเป็นคดีอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความกันได้นะครับทั้งสองฝ่ายนะจะต้องบู๊กันถึงศาลนะครับนะกับตำรวจสี่สิบแปดนายที่มีการดำเนินคดีกับผมนะครับในคดีแตงโม นะเอาละ ทีนี้หลังจากที่แม่นดำเนี่ยมาคุยกับผมแล้วเนี่ย ก็มีการมาขอนะครับไม่ให้ผมเนี่ยนะครับเปิดเผยนะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับสีดำๆของแม่นดำทั้งหมดนะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ฟังว่า หลังจากที่มีการมาพูดคุยกับเราแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี้ยมีนักข่าวช่องหนึ่งซึ่งสนิทกับแม่นดำนะ ได้ไปถามผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส นะครับเกี่ยวกับเรื่องของป้ายชื่อต่างๆที่ผมนำไปเปิดนะครับสองครั้งละครั้งแรกก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคือเมื่อวานนี้นะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ฟังก่อนนะว่านักข่าวเนี่ยนะครับ ไปถามอะไรกับท่านผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับเดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนครับ
ยะมามาร้องเรียนเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เมื่อเช้าผมไปทำ เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงยุทธปลัดอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องประชุมผมยังไม่ได้รับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวคง ได้รับข้อมูลน่าจะเป็นบ่ายนี้นะครับ ยังยังไม่ให้ คำตอบยังไม่ได้นะครับ
ท่าน ท่านผบพอมีข้อมูลไหมครับว่าสาเหตุที่อัจฉริยะออกมาร้องเรียนเพราะว่า มีการเจรจาต่อรองให้ตำรวจที่ดำเนินคดีกับเขากรณีคดีแตงโมฮะแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยอม พอจะมีข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้ไหมครับ
อันนี้เขาต้องไปสอบสอบถามอีกทีนะฮะต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะยังยังไม่ฟันธงนะฮะ
ฮะ ฮะ
นะ
ถ้าเราสอบถามคดีคน
พี่น้องประชาชนครับ นักข่าวที่ไปถามเนี่ยเป็นเด็กของแม่นดำนะ จำชื่อไม่ได้แล้วนะ แต่ ผมจะเรียนให้ทราบนะครับว่า คดีที่ผมถูกฟ้องเนี่ยนะครับทั้งหมดเจ็ดคดีเนี่ยผมได้เปรียบครบวงจรนะครับในเรื่องของการต่อสู้คดีไม่ใช่ผมไปไปขอเคลียร์ตำรวจนะครับไม่มีครับมีแต่ตำรวจตอนนี้กำลังปวดหัวนะครับเข้ามาที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับเข้ามายื่นหนังสือต่อศาลว่าขอให้ยกคำร้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องผมของผมนะซึ่งศาลก็บอกแล้วว่าตำรวจยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา นะครับอยากยื่นอะไรก็ยื่นมานะทางผมก็รับ หนังสือที่ตำรวจยื่นขอให้ศาลเนี่ยยกคำร้องผมซึ่งขณะนี้ นะครับ เราได้มีการเตรียมที่จะยื่นนะครับตามคำสั่งศาลในวันที่สิบหกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นการแก้คำฟ้องครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาในวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า นักข่าวคนเมื่อกี้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะเพราะเขาไม่รู้จริง คดีอาญาแผ่นดินเนี่ยมันไม่สามารถไปเจรจายอมความกันได้ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีการถอนคำร้องทุกข์หรอกครับในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรามีอย่างเดียวคือสู้กันไปนะครับให้ให้ให้ ให้จบกันไปข้างนึงนะดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยเรื่องเจ็ดคดีที่ผ่านมานะผมโดนมาสองร้อยกว่าคดีนะผมก็ยังรอดคุกรอดตารางมาได้ได้อีกเจ็ดคดีแล้วก็ตำรวจโง่ๆไปอย่างพวกเนี้ยนะผมบอกให้เลยว่าทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ นะครับในการมาแจ้งความผมบอกให้เลยผมไม่ได้กลัวทั้งสิ้นนะตำรวจคนไหนที่มาแจ้งความผมอ่ะผมไม่ได้กลัวเลยนะครับหลายคดีที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกตำรวจแจ้งความมามากมาย